สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สุจะพามาดูทุเรียนสวนพี่หาญอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าฝีมือพี่หาญเนี่ยเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เขาสามารถที่จะทำให้ทุเรียนเนี่ยหลายๆรุ่นนะคะ รุ่นดอกพี่ดอกน้องนะคะ อยู่กันพร้อมเพรียงมากๆเลย ต้องบอกว่าต้นแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของการรวมรุ่นค่ะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะให้เจ๊ซูมนะคะ เป็นตัวอย่างของมะเขือพวงใหญ่นะคะ หัวกำไลนะคะ แล้วก็ดอกหอมค่ะเพื่อนๆ ดอกหอมนะคะก็คือใกล้บานแล้ว แล้วก็ยังมีระยะนะคะ ระยะที่ ผสมเกสรแล้วนะคะ เป็นระยะหางแย้สดนะคะ แล้วก็มีระยะหางแย้ไหมด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าการดูแลทุเรียนแต่ละระยะเนี่ย แตกต่างกันนะคะ และทำยังไงพี่หาญถึงสามารถดูแลทุเรียนทุกระยะ ในหนึ่งต้นให้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ไม่มีหลุดร่วงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหาพี่หาญกันนะคะว่ามีเทคนิคอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์สดๆจากพี่หาญกันเลยจ้า เพื่อนๆเราไปตามหาพี่หาญกันค่ะ จะได้ความรู้เคล็ดลับดีๆในการดูแลทุเรียนให้ดอกอยู่ครบนะคะ จบในสวนพี่หาญนี่แหละนะคะ ความรู้อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ เราวันนี้เรามีเซียนทุเรียนมาอ้าวสวัสดีค่ะพี่หาญ
ครับ สวัสดีครับ
เอ้ยวันนี้มีเคล็ดลับอะไรที่จะแบบว่ามาแบ่งปันเพื่อนๆ ได้ข่าวว่าทุเรียนรัดใบอ่อน แล้วทำไมไม่ร่วงเลยอ่ะ
ผมยังเจอเนี่ยเจองานหินใหญ่เลยเนี่ย
งานหินใหญ่พี่หาญอ่าหัน
งาน งานใหญ่งานใหญ่
เหรอ
สองสามรุ่นสองสามรุ่นแล้วมาเจอใบอ่อนทั้งทั้งสวนเลยทั้งแปลงเลยครับเนี่ย
มันได้รอบมันรอบของมันพอดี
ใช่ แล้วแล้วแล้วของเราดอกมันเยอะด้วย
อ๋อ ไม่นี่นี่เออต้นต้นเนี้ยต้นเนี้ยชัดเลยเจ๊เจ๊มาซูมเนี่ยมันมันใบอ่อน
นี่ครับเนี่ยเนี่ย นี่ครับ ใบอ่อนทั้งทั้งต้นเลยเนี่ย
กำกำลังเป็นแบบใบดาบใบคลี่
นี่ใบกำลังกินอาหารเลยตอนเนี้ย
ใบ อ๋อกำลังซดอาหารเลยนะคะอ่ะพี่หาญเอ่อเอ่อให้เจ๊ซูมมาอัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยซุ่ม
กดมาอันอ่ะ อ่า พี่หานถือไว้
นี่นะครับนี่นี่นี่กดอันนี้เลยก็ได้นี่
อ่าโอเค
นี่อันนี้ชัดกว่านะ
เนี่ย อ่า อันนี้ชัด แสงดีด้วย โอเค
เนี่ย
นี่ดูดิ แล้วมันมีบางอันกำลังเป็นดาบด้วยอ่ะ
แต่ ครับ
เนี่ย เป็นดาบอยู่อ่ะเนี่ยน่ะ
เนี่ย
แต่เจ๊มองไม่เห็นนะเหียลองเอาให้แกซูม เฮ้ย มันแบบ
นี่ครับนี่นี่นี่
นี่เหียเนี่ยตรงนี้ชัดเนี่ยใกล้ไม่ต้องไปไหนเลยนี่เจ๊นี่เห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหมเจ๊เนี่ย ทุกยอดเลย แตกใบอ่อนทุกยอดเลย
นี่ขนาดนี้ยังยังไม่ค่อยแย่งอาหารนะ
ว้าว อ่าถ้าถ้าอย่างนี้ยังไม่แย่งเพราะมันยังใช้น้อย
นี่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  ใช่นี่
มันยังเพิ่มแตกใบเพิ่มแตกไงเจ๊ อ่ะอันไหนที่จะแย่งเยอะก็คือเริ่มจะเป็น
นี่นี่นี่
เอ่อเริ่มจะเป็นสีเขียวมาเริ่มแบบว่า
ไอตัวกินนี่นี่นี่
เอ่อตัวกินคือไซส์นี้เขาเรียกระยะอะไรอ่ะใบคลี่
ครับ
ระยะใบคลี่ระยะใบคลี่จะไปเพสลาดใช่ไหม
นี่แหละตัว ตัวกำลังกิน
เหียที่แบบว่ากินอาหารเยอะ แล้วนี่ดูดิ นี่เจ๊เอ่อโคนต้นนี้ก็สะอาดหมดจด
ไม่มีไม่มี เนี่ย
แล้วดูดิ แล้วมันอยู่ครบหมดเลยอ่ะ
นู่นข้างบน
เฮ้ยพี่หาน
ใบอ่อน ตอนนี้มัน
พี่หานแต่ทีเนี้ยเรามองนู่นนะ ก็คือไอรอนแมนของพี่หานเนี่ย
นี่นี่นี่ครับ
ก็คือถ้าเพื่อนๆจะใช้อ่ะก็ต้องโทรมาปรึกษา เพราะว่าปัจจัยของแต่ละส่วนมันไม่เหมือนกัน
สามสี่สิบสาย
แล้วแต่ละคนก็มีปัญหาหลากหลายใช่ไหม
นี่นี่นี่โทรตั้งเช้า ใช่ครับปัญหาไม่ไม่ตรงกัน นี่เมื่อเช้าก็ยังมีโทรเข้ามาแต่
อืม
ผมเลยว่าเออเดี๋ยวมาดูทุเรียนสักหน่อยเพราะมันใบอ่อนมันทั้งสวน ผมก็จะมาดูผลงานยาไอรอนแมนผมไง
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเนี่ยมันบานด้วยเนี่ย
อือหือ อ๋ออ่าต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้มีดอกบาน มามา นี่ อ๋อ เจ๊ซูไม่เห็นเลยเนี่ย
อันนี้ไม่ถ่าย
นี่ อ๋อ อันนี้เป็นแบบว่าหางแย้สด
นี่นี่นี่แย้สดแล้วครับเนี่ย
แย้สดอ่ะ
เนี่ยแย้สดแล้วดอกมันอยู่พันนี้เลยเนี่ย เนี่ยครับไม่ไม่ไม่มีร่วง
อ๋อ ช่วงเนี้ยอ่ะดอกทุเรียนก็ต้องการอาหารเยอะเนาะ
ครับครับ
แล้วก็มาอ่ารัดใบอ่อนมาแย่งอาหารกันอีก
นี่แหละเนี่ย
อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราว่าปัจจัยถ้าพี่หารสะสมอาหารไม่ไม่พอไม่ต่อเนื่องมา
แล้วดอกมันเยอะด้วย
หรือว่าให้น้ำไม่ถูกต้อง หรือว่าไม่มีไอรอนแมน คือปัจจัยเหล่านี้มันมันคงจะต้อง
อยู่ไม่ได้ครับเนี่ยอย่างนี้อยู่ไม่ได้
อ่ามันจะอยู่แบบนี้ไม่ได้อ่ะ
เพราะอันบานก็คือบานไอ้ยังอย่างนู้นยังใกล้บานอีกและแถมยังใบอ่อนอีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยดู
อืม
เนี่ยดูมันร่วงไหมเนี่ย
อ่า
เนี่ยครับเนี่ย
เนี่ยอืม เนี่ยเป็นการตัดแต่ง
อ่าตัดตัด
อ่ะตัดแต่งอาจจะเป็นตำแหน่งที่มันเป็นปลายกิ่งแล้วตัดออก อันนี้ไม่ได้ร่วงแล้วเจ๊ลองซูม
ไม่มีครับไม่มี
มันไม่มีร่วง เฮ้ยมันแบบว่า
เนี่ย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 ดูเนี่ย
Amazing มาก เจ๊ดูเจ๊ดูกระจุกนี้ดิ อยู่ได้ยังไงในเมื่อใบอ่อนทั้งแปลง เฮ้ยงั้นไอรอนแมนนี่มันเป็นอะไรที่แบบ ชื่อมันสมกับชื่อมันแล้วเนาะพี่หานเนาะ
ครับครับ
อันนี้พี่หานเขาคิดค้นขึ้นมา
ผม ผมมาเดินสวนเมื่อคืนผมโอ้โหเจอเจองานใหญ่แล้วผมนี่
นี่แล้วได้
ทั้งบานทั้ง
ได้ได้ข่าวว่าเมื่อคืนตอบ
ทั้งจะบาน
ตอบคำถาม เอฟ ซี ถึงตีหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้ยสุดยอด
ถาม ถามผมก็ไล่ตอบให้ทุกคนนะครับ
ไม่ไม่พี่หานแล้วไอรอนแมนอ่ะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้ความรู้แล้วพี่พี่หานฉีดพร้อมกับอะไรยังไงแบบพูดซ้ำอีกทีพูดย้ำๆให้เพื่อนๆจำได้
ครับ ก็ก็ฉีดฉีดตามรอบของของเราปกติแหละแต่
ฉีด
ผมขยับมาเป็นสิบวัน
อ๋อเดิมอะเราฉีดสิบห้าวัน
สิบห้าครับครับ
ตอนเนี้ยลูกเขาเยอะดกเหลือเกิน
ใช่
ต้องให้อาหารถี่ขึ้นก็สิบวัน
ครับ
สิบวันพี่หานก็ให้จุลธาตุแคลเซียมโบรอนไอรอนแมน
เออเออครับ
แล้วก็ยาแมลงเพี้ยไฟลายแดง
แมลงแค่นั้น ตอนนี้เพี้ยไฟกับลายแดง
เอออีมากับโพพิเนปเนี่ยฉีดรวมกันหมดเลย
อ่ะ อันนี้กันกันลาแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้มันมันเริ่มจะเริ่มจะหอมเริ่มจะแตกปีกปีกก็เริ่มฉีดอีมาเพราะตอนนี้น่าจะอยู่อีกประมาณห้าวันก็จะบานแล้วเนี่ย
อืม บานแล้วเออ
บานแล้วใบยังไม่แก่เนี่ยผมว่าอันตรายนะเนี่ย
เป็นเป็น หัวกำไลอ๋ออันอันตรายรออยู่ข้างหน้าอีก
ใช่ครับ
อ่างั้นก็ต้องไปพิสูจน์ทฤษฎีไอรอนแมนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแปลงนี้มันรัดใบอ่อนทั้งแปลงแล้วมันจบยังไง
เนี่ยก็
พี่หาน
ครับ
ต้นนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกต้นหนึ่งเนาะที่แบบว่ามันอยู่แบบอยู่กันหนาแน่นมากอ่ะ
อยู่ครบอยู่ครบที่จริงมันไม่ออกแล้วเนี่ย
มันอยู่ครบอ่ะ มันอยู่ครบมากเลยสุดยอดไหมเนี่ย
สี่สิบห้า แล้วดอกมันเนี่ยแค่สามปี
เนี่ยดูดิ
ประมาณสี่วันครับเนี่ยนะ
แล้วแล้วช่อดอกมันแบบมันไม่ใช่ช่อเล็กๆอ่ะช่อมันเป็นก้อนๆเลยอ่ะเพื่อนๆ เออช่อดอกมันแบบหนาแน่นมากอันเนี้ยเราไม่ห่วงเลยเนาะว่าเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียมันปะกันแล้วมันจะเดินทางไปที่รังไข่ตัวเมียได้สำเร็จหรือเปล่าเพราะว่ามันเยอะมาก
อ่ะมันเยอะมันเยอะเดี๋ยวเรา
มันมีการคัดสรรธรรมชาติตัวที่แข็งแรงก็อยู่
ครับเดี๋ยวเรามา เปอร์เซ็นต์ที่เราเราจะเลือกแต่งมันได้เยอะไง
น่าใช่
เพราะเราจะหาลูกที่ สวยๆ ไปเรื่อย
อืม เออพี่หานพี่หานเคยบอกว่าเดี๋ยวเราไปต้นหางแย้ดีกว่าเราไปให้ดูต้นนี้อ่ะดูดูความสวยของของต้นไปเรื่อยๆต้นนี้ก็ได้
ๆนี่ครับ ดูมันอยู่เนี่ยแล้วดูยอดอ่อน
อืม
เดี๋ยวนะ
อ่ะอันนี้ก็รอแทงยอดอ่อนเต็มเลยเนี่ย
เออ
นี่นี่อันนี้อันนี้บานอันนี้เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องหางแย้ต้นนี้นี่
อ่าครับ
นี่เราคุยหางแย้ต้นนี้เรายืนตรงไหนดีเนาะ
นี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางนี้ก็ได้
เฮ้ยนี่
เนี่ย
อ่าต้นนี้แหละดอกบานดีอันนี้ต้องคุย เดี๋ยวเอาตรงไหนแสงดี
นี่ครับเนี่ยบานบานหมดเลย
อ่ะ มาเอ่อเฮียคุยให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าการดูแลการดูแล <laughs> การดูแลตื่นเต้นมากพูดผิดพูดถูกตื่นเต้นมากอ่ะ การดูแลทุเรียนระยะเอ่อดอกบาน แล้วก็การปัดดอกผสมเกสรแล้วก็มาถึงหางแย้สดเนี่ย
นะครับ
เอ่อระยะหางแย้สดพี่หานต้องดูแลยังไงการเข้าน้ำ
เข้าน้ำผมก็ยังประคองประคองเหมือนเดิมครับ ประคองเหมือนเดิมแล้วก็เดินปุ๋ยปกติ
อืม อืม ประคองน้ำเหมือนเดิม อ่าก็คือสี่สิบนาทีวันเว้นวัน
วันเว้นวัน
ใช่ไหมพี่หาญมาตรงนี้ดีกว่าให้ใช้เจ๊อยู่ตรงนี้มันเยอะดี
แต่แต่ผมว่างวดนี้ผม งวดนี้ผมจะให้เอ่อสามสิบวันเว้นวันแล้วเนี่ยเพราะว่ามัน มันมันจะบานทั้งทั้งทั้งหมดแล้ว
อ๋อใช่เพราะว่ามันจะต้องการน้ำเนาะสามสิบนาทีวะคือซอยคือสั้นลงแต่ซอยเพราะว่าอากาศมันแห้งด้วย
ไม่ว่า อ่ะอ่ะ อ่ะ
เออก็ก็คือระยะตอนนี้เนี่ยพี่หาญจะให้สามสิบ
ไม่สามสามสิบวันวันเว้นวันนี่คือคือห่างน้ำเขาหน่อยนึงเพราะว่าเกสรที่จะได้เหนียวไงเพราะมันเริ่มจะบานหมดทั้งสวนแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อคือระยะที่เอ่อดอกบานเราต้องการให้เกสรมันเหนียวต้องการให้ความเข้มข้นของน้ำเกสรมันมันเข้มข้นเนาะ
ครับ ครับ
เราก็เลยจะลดน้ำ เพราะอย่าง
อืม
อย่างต้นเนี้ยก็คือเนี่ยกำลังบานทั้งต้นเลย
เนี่ยบานทั้งต้นเลยนะเนี่ยเนี่ยบานมันกระจุกแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ย
เออ อืม
เนี่ยนะครับ
บานด้วยรัดใบอ่อนด้วยเอาคนเข้าไป
นี่แหละผมถึงต้อง มาเดินตั้งตั้งเช้านู่นว่าเออ
เออ ตายแล้วตายแล้ว
งานหิน งานหินผมก็แล้ว
เจ๊แล้วมันหอมมากตอนนี้เนื่องจากมันมีต้นที่
นี่ครับ
กำลังบานพี่หาญก็เลยลดน้ำสามสิบนาทีวันเว้นวันแล้วก็สารอาหารอย่างที่บอกอ่ะก็แทนที่จะให้สิบห้าวันก็ขยับลงมาเป็นสิบวัน
ครับ ขยับ ผม ผมว่าเดี๋ยวงวดนี้ผมต้องขยับเหลือเจ็ดแล้วไงไม่รู้เพราะผมเจอสามด่านเลยครับคือดอกเยอะ
อืม
ดอกบาน ดอกใกล้บาน
อ๋อ รัดใบอ่อน
แล้วก็เออแล้วก็รัดใบอ่อน
<laughs> อ๋อโอเคต้องต้องเติมอาหารให้เขาเขาจะได้ไม่แย่งกันจะได้ไม่ถีบกัน
นี่ครับ ครับ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้บานทั้งต้นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแยะสดทั้งต้นเลยครับเนี่ย
นี่เจ๊อืม
นี่ผมไม่ได้แต่งเลยมันอยู่ได้ไงเนี่ยบานหมดเลยเนี่ย
เนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วดูดูความสดของมันเนี่ย
อ่าอันนี้ให้เวลาเจ๊ซูมชัดๆซูมชัดๆเลย เพราะว่า
ครับแล้วเดี๋ยวหมุนไปดูได้เลยนะว่าใกล้บานอีกอะต้นเดียวกันเนี่ย
ไม่เราหลายๆมุมนะถ้าเกิดว่าเรามองไม่เห็นเดี๋ยวให้แอดมิน
ไม่ถามเนี่ยตัวนี้ถามได้เลยเพราะเพราะสามสามอันเลยครับเนี่ย
ตัด
เนี่ย
อืม
เนี่ยใบอ่อนด้วยบานด้วย
ต้นต้นนี้อ่าอ่าอันนี้อาจเจ๊อันเนี่ย
หัวกำไรใกล้บานด้วยเนี่ย
เจ๊อันเนี้ยกำลังซดอาหารเลยอันเนี้ย อ่ามีใบอ่อนนะคะ มีหัวกำไลใกล้บาน มีหางแย้สดนะคะมีเริ่มหางแย้ไหมก็มีนะคะต้นนี้ก็คือรวมระยะแล้วก็มีใบอ่อนแบบนี้ค่ะเพื่อนๆพี่สุว่าต้นนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนอีกต้นหนึ่งพี่หานลองดูใบอ่อน
นี่ครับนี่
ทั้งต้น
นี่
อ่า
ทุกยอดเลยเนี่ย
อ่าแล้วเจ๊เข้าไปดูว่า
นี่ครับ
ดอกทุเรียนยังอยู่ไหม
นี่
อ่าเนี่ยใบอ่อนทั้งต้นจริงๆ
โอ้
แล้วก็
นี่ครับ
อ่า
นี่ดอกก็ยังอยู่ครบ นี่
อืม
ไม่มีร่วงเลยเนี่ย
ดอกอยู่ครบ ดอกอยู่ครบ แล้วก็ขั้วเหนียวมาก
ไม่มีร่วงเลย
สังเกตดูพี่หาญสะบัดสะบัดนี้ไม่มีหลุดเลยค่ะ ไม่มีหลุดเลย
กิ่งยาว สามเมตรสองเมตรห้าสิบก็สองเมตรห้าสิบนี่เนี่ย
อืมมันมี
แต่แต่ว่า
มันมีทุกระยะ
ก็ไม่มีร่วงนะเนี่ยเนี่ย
มันมี มันเป็นจังหวะที่สวยงามมากเลยเนาะพี่หาญเนาะ
เนี่ยมันใกล้ใกล้หอมเลยครับ
ดูดิ เฮ้ย มันไม่ร่วงจริงอะ
มันมัน
Amazing มากอะ
ต้องใช้กรรไกรตัดอย่างเดียวเนี่ย
โอ้ ไอรอนแมนนี่ต้องไปจดลิขสิทธิ์แล้วเนี่ย เฮ้ยเราว่ามันมันมันโอ้โหมันได้ผลขนาดนี้เลยอะ
<laughs>
ที่ถ้าไม่มาดูก็ไม่เห็นกับตานี่ก็ไม่เชื่อนะ คิดว่าพี่หาญอาจจะแบบว่าไม่ได้โม้โม้ไม่ได้โม้อันนี้ไม่ได้โม้จริงๆ
เดี๋ยวก็ร่วง ตอนนี้ลูกเขากำลังเอากระโปรงออกครับเนี่ยนี่
อ่าอันนี้ลูกชายนะคะกำลังเอากระโปรงออก
นี่ครับ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายก็ดูเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยนั่นน่ะอย่าเพิ่งตัดนะเนี่ยอันนั้นคือเราเอาเอาออกเอาออกเฉพาะดอกเดียวเลย
อ่าเจ๊เจ๊เดี๋ยวนะอ่าเดือนอย่าเพิ่งนะ
อ่ะ
ถ้าจังหวะสำคัญนะให้เจ๊ซูมก่อน ถ้าเจ๊ซูมได้แล้วเจ๊โอเค
ซูมแล้วซูมแล้ว
อ่าซูมแล้วโอเคตัดเลยจ้า
เนี่ย นั่นแหละเอาอันนี้ออกเลยแล้วเลือกหาที่ไม่บานอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
ก็คือ
สามสามเม็ด
เก็บดอกบานไว้ เก็บหางแย้ไว้
เออเนี่ยคือจบ
ดอกที่ยังตูมหรือดอกหอมใกล้บานนู่นนี่เอาออกเลย เพราะมันไม่ทันกันแล้ว
อ่า อ่าหนูลองเอากระโปรงออกหมดเลยเนี่ยอันเนี้ยเอาเอาออกให้หมดเลย กันหนามจีบด้วยกันหนอนด้วย
อ๋อ อื
แล้วดูดูดู
ม
ขนาดรูดขนาดนี้มันยังไม่มีหลุดร่วงเลยเนี่ย
เนาะ
ไอรอนแมนยอมรับ
อุ้ยแบบว่าอันนี้แบบเบี้ยวมากเลยเนี่ย โอ้หางแย้ทั้งต้นเลยอันนี้อ๋ออันนี้ก็แสดงว่าเป็นรุ่นเปิดลงพี่พี่หาญพี่หาญเอ่อคะเนไว้ว่ารุ่นเนี้ยพี่หาญจะทำผลผลิตได้กี่ตันรุ่นแรกของพี่หาญอ่ะ
ก็ ประมาณชุดนี้ก็ประมาณสิบฝาเกือบยี่สิบนี่แหละ
อืม
ชุดหลังว่าจะเอาไว้สักหกสิบ
โอ้เพราะชุดหลังมันเยอะกว่า
ชุดหลังเยอะกว่า
อ่ะแต่รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นเปิดลง
ไม่อะรุ่นรุ่นรุ่นที่ว่าเปิดลงใหญ่ต้องเป็นเป็นรุ่น
แล้ว
รุ่นนี้ครับ
รุ่นไหน
นี่ครับนี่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 
อ๋อ
นี่ครับนี่
อ๋อไอ้รุ่นเมื่อกี้คือต้นเมื่อกี้คือก่อนเปิดลงอีกอันนี้คือเปิดลงใหญ่คือ
นี่ เออเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับนี่
ระยะหัวกำไล
นี่ครับเนี่ย
อันนี้จะทันพอดีเลย
ครับครับเนี่ยใครมีรุ่นนี้คือ
โอ้โห
ยังไงก็ทะลุเป้าอ่ะ
ไม่ แล้วเราต้องบอกว่าของพี่หาในรุ่นนี้มันเยอะนี่
เยอะเยอะครับทั้งทั้งทั้งสวนเลยอันเนี้ยก็ก็อันที่บานเนี่ยมันก็ปนกับรุ่นนี้อยู่แล้วไง
อ๋อ อืมอืม
แล้วนี่มันมันรุ่นเดียวกันทั้งทั้งต้นอย่างเงี้ย
โอ้โห
นี่ครับ
มันแบบหนาแน่นขนาดนี้แบบน่าไปนั่งถ่ายรูปเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยเพิ่มพอเอากระโปรงออกแล้วมันจะมองมองสะอาดตาแล้วเนี่ย
มันจะสวย
ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า อ่าแล้วทีนี้เวลา
ผมผมไม่ต้องผมไม่ต้องเอ่อไปห่วงอะไรผมห่วงแค่ผมดูแลเอ่อไม่ให้ร่วง เอ่อ ยาเรื่องยาแต่เรื่องน้ำเรื่องกระโปรงเรื่อง ลูกอะไรงี้ลูกชายสองคนเขาจัดการเองเขา
อ๋อ มีมีลูกชายอีกคนไปเข้าเอ่อไปเข้าน้ำอยู่นะคะ
เขา เข้าเปียเข้าน้ำเข้าน้ำ โน่นโน่นเข้าน้ำ
โอ้คือ
โอ้นู่น
ลูกชายนี่สองคนนี่เอ่อสองแรงแข็งขันมาก
ตัว ตัวตำถึง
จนกระทั่งยันตัดเลยอ่ะก็เป็นมือตัด
ฮะ เขาตัดเองเขาเอ่อเอาเงินไปจ่ายซื้อเองเขา
เออ เออตัดเองแล้วแถมแบบมีเวลาไปตัดให้สวน
สวนอื่นด้วยครับ
สมาเพื่อนสมาชิกด้วยเนาะ
ครับครับ รับซื้อด้วย
อืม จะบอกว่าตอนนี้มันเป็นหางแย้เอากระโปรงออกแล้วมันสวยงามแบบนี้ แล้วเดี๋ยวพอมันโตขึ้นเป็นระยะไข่นกกระทาหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราจะต้องทยอยแต่ง
อ่ะแย่แห้งแย่แห้งแล้วก็นกกระอ่ะ
คัดสรรแย้แห้งก่อนแล้วก็ไข่นกกระทาแล้วเหียจะมีวิธีเลือกยังไงมันไหลช่อไหลกิ่งแบบเนี้ยเราอยากรู้ก่อนแล้วเดี๋ยวถึงระยะนั้นเรามาคุยกันอีกทีนึง
อ่ะใช่ อ๋อ อ่าครับครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวมันมันโตแล้วเรามองออกนะมันมันเริ่มออกหนามแล้ว
อืม
แย่แย่แห้งไปถึงไข่นกกระทามเริ่มออกหนามตูดมันจะคดตูดมันจะงอลูกไม่สวยเราก็เอาเฉพาะอันนั้นนะออกแล้วเดี๋ยวมันก็จะเหลืออีกอีกกระปุกละห้าลูกหรือหรือสิบลูกเนี้ย
อืม อืม
เราก็เราก็มาแต่งช่วงไข่ไก่ก็คือเอ่อลูกคดลูกงอมันก็จะเริ่มอีกเพราะเขาแย่งอาหารกันอยู่
เอามันก็จะออกลายอีกอืม
อ่าครับนั่นแหละแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือเราก็มาเอาลูกแพ้ออก เออเอาลูกที่แพ้ออกสมมติว่ามันมีอย่างเงี้ยมันมีอยู่ห้าลูกมันมีอยู่ห้าลูกแต่เราเอาลูกแพ้ออกสักลูกหนึ่ง
อืม อ
หรือืสองลูกมันก็อยู่กระปุกละสามเนี่ยมันก็ตักไปตั้ง
ม โอเค
ปุกละสองละสอง
อ่าถ้าถึงระยะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้พี่หาญเนี่ย แต่งให้เพื่อนๆดูกันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็คือชมนะคะ น้องเดือนนะคะกำลังเอากระโปรงออกแล้วก็แต่งแต่งไปในตัวเลยอย่างที่บอกเนาะ
ครับ
ว่าอันไหนที่บานแล้วเอ่อบานแล้วเป็นหางแย้แล้วเก็บไว้ อันไหนที่ยังเป็นตูมเป็นระยะมะเขือพวงเป็นระยะดอกหอมอะไรที่ยังไม่บานนี่เอาออกเลย เพราะว่าเรามีจำนวน
เยอะเยอะ
หางแย้มากพอแล้ว
พอพอ
อืม
ลูก
อ่ามันจะได้ขึ้นไปทำทีเดียวค่ะเพื่อน
ก็เนี่ย แย้สดมันยังไม่มีร่วงสักดอกนะ
ๆอืม
มีแต่ต้องคีบ ทิ้งไอ้นั่น
เนาะ
คีบไปอันที่ยังไม่บานนะ
นี่อ๋อ อืมอันนี้สวย
เนี่ยอย่างกิ่งเนี้ยอย่างกิ่งนี้ก็คือกิ่งใหญ่เนี่ยต้นเนี่ยมันมี ทั้งหมดประมาณยี่สิบกิ่งเนี่ยกิ่งนี้กิ่งเดียวเราก็ต้องนับไปเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ในกิ่งเดียวมันมีตั้งสิบกว่ากิ่งเนี่ย เราเอาไว้กิ่งละลูกก็สิบสิบลูกแล้วนะ
อืม เนาะ โอ้โห แล้วจริงๆแล้วถ้ามันสมบูรณ์จริงๆอ่ะกิ่งได้กี่ลูกถ้าที่เขาจะเก็บกันอ่ะ เก็บไว้อ่ะ
อย่างนี้เอ่อก็ไปเกินลูกหนึ่งแต่ผมเอาไว้ได้สองหรือสาม
อ๋อเพราะมันเป็นกิ่งแขนงแล้ว
อ่ะ อันนี้ก็ไม่ไม่สองก็สามอะผมเอาไว้อย่างเก่งก็สองก็สาม
อืม โอ้ยแค่นี้ต้นหนึ่งก็แบบ
เพราะว่ายายาตัวพิเศษของผมมัน
มันเอาอยู่
มันเอาอยู่มันเอาอยู่
มันเอาอยู่ยังไงก็สมบูรณ์
มันไม่ เอ่อมันทำยังไงมันก็ไม่เป็นภาระของใบไง
แต่แต่พี่สุ confirm เนาะเพราะว่าจากการที่แบบว่า
สังเกตได้ตัวนี้เนี่ย
เอ่อทานทุเรียนสวนพี่หาญ เนี่ย
no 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 no
รสชาติมันเต็ม
ดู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 ต้นนู้นใบอ่อนนู่นน่ะ
รสชาติมันเต็ม นี่อ่ะ
น่ะที่ที่ว่า
นี่ใบอ่อน
แม่บ้านก็ยืนอยู่น่ะ
สวัสดีค่ะคุณเจ้ทำอะไรคะ นี่ต้องบอกว่าอันนี้ ใบอ่อนชัด
ใบอ่อนชัดๆนี่
เต็มตาเลยอ่ะ
นี่กำลังซดนี่
คือเต็มตามากอะกำลังซดอาหารน่ะใบแบบนี้
นี่
ใบสีแบบนี้คือกำลังซดอาหารเต็มๆที่ชาวสวนเป็นห่วงกันก็คือระยะนี้แหละ อ่ะพี่หาเราลืมบอกแล้วเราต้องรีบเราต้องรีบทำให้ใบมันแก่เร็วไหม
แล้วดูดอก อ๋อผม
สูตรที่เร่งใบไม่จำเป็นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่จำเป็นผมปล่อยปล่อยธรรมชาติดอกผมเอาอยู่
ปล่อยธรรมชาติเลย ฮะ เหรอ
นี่แหละที่ว่าเขากลัวกันนักกลัวกันหนา
อืม อ๋อปล่อยธรรมชาติขอแค่เติมอาหารให้พอ
นะครับเพราะว่ายาตัวของผมเนี่ยมันก็ไปไปช่วยใบอยู่แล้วด้วย
อ๋อ
ช่วยให้ใบแก่เร็ว
อ๋อ
ไม่ต้องอ่าไม่ต้องไปพะวง
อ๋อมันเป็นสูตรสำเร็จที่เราคิดขึ้นมาเนาะ
อ่า คือครอบคลุมทั้งหมดทั้งดอกให้สมบูรณ์
อ๋อ
อ่าแล้วก็ไม่ให้ร่วง
อ๋อ
ป้องกันป้องกันก่อนที่ที่จะหลุดร่วงและไอ้ที่หลุดร่วงแล้วเราฉีดวันนี้คือพรุ่งนี้หยุด
อืม
เนี่ยมันคุมหมดเลยครับยาตัวของผมตัวนี้
อืม เหรอ ก็คือทั้งกันร่วงแล้วก็ถ้าเริ่มร่วงก็คือหยุดชะงักหยุดร่วงได้เลย
หยุดเลยครับอ่าแล้วใบอ่อนนี่ก็เดินเข้าไปตามปกติได้เลย
อ๋อแต่การที่เราปล่อยให้ใบมันธรรมชาติเนี่ยมันก็จะเป็นโรงครัวในอนาคตตอนลูกโตเนาะ
มันได้เปรียบ ใช่ใช่เขาจะไปเลี้ยงลูกยันตัดได้เลยเนี่ยชุดเนี้ย
เฮ้ย มันเหมือนเราได้อีกหนึ่งชุดใบที่แบบสมบูรณ์อะ
ใช่ ที่ผมเคยบอกว่าผมอยากได้ใบทุกทุกช่วง
อืม อืม
เดี๋ยวก็จะว่าเออ
อ๋อก็เลยพยายามคิดสูตรยาขึ้นมาเพื่อเอายังไงให้มันอยู่ด้วยกันแบบให้มันธรรมชาติที่สุด
อ่าครับคือเราไม่ต้องไปไปเร่งเขาแล้วตอนนี้ผมต้องการใบ
วันนี้นะคะเราก็เยี่ยมชมสวนพี่หาญนะคะ ได้เห็นดอกแบบเต็มต้นอลังการพร้อมกับเจอปัญหาใบอ่อนนะคะ แล้วก็พี่หาญ
โค้งแรก
อ๋อแล้วก็พี่หาญก็สามารถเอาอยู่นะคะ ด้วยสูตรพิเศษของแกเนาะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เราก็ได้เห็นเป็นประจักษ์พยานแล้วว่าเอาอยู่จริงๆนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปของพวกเราด้วยนะคะ
นี่ นี่ครับ <coughs> นี่ใบใบอ่อนแล้วดอกบานด้วยแล้วรุ่นรุ่นดอกหอมด้วย
อืม โอ้เจ๊อันนี้อันนี้อันนี้แบบ
นี่ สามสามกระทงเลยที่เล่นกับผมอยู่เนี่ย
ต้นนี้คือมีรวมรุ่น เนาะ
ครับมีบานแล้วก็ใกล้บานแล้วก็ใบอ่อน
อืม
นี่แหละอันนี้แหละที่ผม ต้องมาแหงนมองทุกวันนะ
เออที่ที่ที่ต้องแบบว่าเอ่อเผลอไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะต้องแบบว่าละเอียดทุกขั้นตอนไม่ว่าการให้น้ำการให้สารอาหารนะคะ
นี่ครับเนี่ย อืม
แล้วก็การให้
อ่าลองลองทำให้หลุดนะ
ฉีดพ่น เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆดูดิ เนี่ยเฮ้ยมันไม่ไม่มันไม่
<laughs> อ่า
คือแบบเอาอย่างนี้เลยนะ
อ่า
ก็เท่ากับว่าวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นแล้วนะคะว่าเอ่อมันเป็นดอกสมบูรณ์ดอกดกจริงๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปของพวกเรานะคะ ทางช่องจันดีจันทบุรีนะคะ ก็พี่หาญก็จะมา แนะนำนะคะสาระดีๆนะคะ ในการดูแลทุเรียนนะคะ จนถึงตัดผลผลิตแล้วก็ เราจะอยู่กันยาวๆแบบนี้เลย เพื่อที่เราจะได้ล้วงความลับนะคะ สูตรพิเศษของพี่หาญกันนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถทำผลผลิตได้แบบนี้นะคะ เราจะได้ สร้างทุเรียนไทยนะคะ ให้ดังไปทั่วโลกเลยนะคะพี่หาญอันนี้เป็นความต้องการของพี่หาญนะคะ
นี่นี่ ครับเนี่ยแหละที่ว่าโค้งแรกครับเนี่ยโค้งแรกของแล้วเดี๋ยวโค้งสองก็คือ เอ่อไข่ไก่เนี่ยโค้งสองจะอันตรายไข่ไก่ก็ออกใบอีกรุ่นหนึ่ง
เดี๋ยวไข่ไก่เราจะถ่ายง่ายขึ้นเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นแล้ว มันก็จะแบบว่าจับภาพได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเราฝากกดไลค์กด
อ้าวมาพอดีเลยเนี่ย
กระดิ่งแจ้งเตือนเจ๊มา ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องจันดีจันทบุรี แล้วก็เจอกับพี่สุแล้วก็พี่หานในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครมีปัญหาสงสัยนะคะ ก็พิมพ์เม้นใต้คลิปใต้โพสต์ได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาพี่หานโดยตรงนะคะ ก็จะแปะเบอร์โทรให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ